ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่1.99จัดไป สวัสดีครับพบกับต้อรมรถมือสองสำยงคาเซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมวันนี้จะพามาดูรถโตโยต้ยาไฮรักลีโว่สมาร์ทแคป 2.4NP Z e dition ปี2021นะครับผมมาชมด้านหน้ากันเลยนะครับผมด้านหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมตัดสีดำแล้ครับผมด้านหน้าก็จะมีโลโก้ของโตโยต้านะครับผมไฟหน้าไฮโดรเจนนะครับผมสวยสีขาวเดิมนะครับผมเดี๋ยวพามาชมด้านข้างกันนะครับผม ด้านข้างสวยใสไม่มีริ้วรอยนะครับผมใหม่กิ๊กเลยนะครับผมไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงหูกระจกด้านข้างแบบนี้นะครับผมในส่วนของล้อยางครับผมเป็นขอบ16นะผมรถยางปี2021ใช้งานอยู่ที่ประมาณ3-4ปีได้นะครับผมมีความทนทานนะผมล้อเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพาดูด้านหลังกันครับมาชมด้านหลังกันนะครับผม ด้านหลังก็จะมีที่เหยียบก็คือกันชนท้ายนั่นเองนะผมก็จะมีโตโยต้าไฮรักดีโวนะผมตัวนี้สามารถเปิดด้านหลังได้นะครับผมใส่ของได้เยอะเลยนะครับผมสําหรับลูกค้าท่านใดที่จะค้าขายนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูด้านในของรถครับมาชมภายในของรถนะครับผมคันนี้มาด้วยคอนโซลสีดำนะครับผมพวงมาลัยแอร์แบกนะผมแอร์แบกฝั่งคนขับ สองตัวนะผมใต้เข่าตัวหนึ่งแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารอีกตัวหนึ่งนะครับผมเครื่องเสียงจะเป็นเครื่องเสียงระบบทัชสกรีนนะผมแอร์ระบบเดิมเมนวลนะผมสามารถปรับอุณหภูมิความเย็นได้นะครับผม <Wow. S 2> เกียร์ก็จะเกียร์เป็นเกียร์เมนวล6สป,ปีดนะผมเกียร์ถอยก็จะอยู่ดุงด้านหน้านี้นะครับผมเบาะก็จะเป็นเบาะสีดําผ้ากาไม่หยีสีดําเดิมโรงงานนะครับผมด้านข้างเป็นกระจกไฟฟ้านะครับผม เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องต่อครับในส่วนของเครื่องยนต์นะผมคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2,400cc ครับสสูบ16วาล์ว150แรงม้าเป็นเครื่องดีเซลนะผมที่สำคัญคันนี้จะมีระบบช่วยเบรกก็คือระบบเบรก ABS นั่นเองนะครับผมความสวยเครื่องสวยคันหน้าเดิมนะผมเดิมทุกจุดเลยคันนี้นะผมสีขาวเดิมสวยเดิมทุกจุดนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ toyota cello s m a r t c a p คันนี้ครับผมคันนี้เป็นตัวจัด edition entry ปี2021ีเกียร์ธรรมดาครับผมช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับผมเริ่มต้นดอกเบี้ยที่1.99นะครับผมคันนี้ผมเปิดราคาเพียง459,000บาทนะครับผมค่างวดอยู่ที่7,600บาทตลอดอายุสัญญานะครับผมย้ำราคาคือ459,000บาทค่างวดอยู่ที่7,600บาทดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 1.99%นะผมฟรีดาวฟรีทําสัญญาฟรีค่าจะส่งทําสัญญาถึงที่จะส่งรถให้ถึงหน้าบ้านนะครับต้อมรถมือ2สสมยงคาเซ็นเตอร์สวัสดีครับ